กราบสวัสดีท่านผู้ชมแล้วก็ผู้ติดตามนะคะ วันนี้นะคะก็ yasothara ก็ <coughs> เดินทางนะคะก็เดินทางตอนประมาณบ่ายเนาะหลังจากที่ ดื่ม coffee นะคะแล้วก็ชาเขียวแล้วก็ได้คุยธุระบางอย่างนะคะกับ กลุ่ม Contact นะคะ Connection นะคะ วันนี้มีสาระดีๆนะคะมีสาระดีๆอยู่ประมาณ3ระดับ นะคะอยู่ประมาณ3ระดับนะคะการที่เราจะได้รับความรู้นะคะอย่างแท้จริงนะคะ มันจะมีอยู่ เรียกว่าบันได3ระดับนะคะ ว่าผลประโยชน์ที่เกิดแล้วก็สิ่งที่เราจะต้องศึกษานะมีอะไรบ้าง นะคะมันจะมีอยู่ประมาณ 0% กับ 50 50% แล้วก็ระดับสูงสุด 100 100% นะคะการที่เราจะ ได้รับความรู้จากใครหรือมีบางคนที่จะถ่ายทอดความรู้อะไรให้กับเราเนี่ย นะคะถ้าระดับ 0% เนี่ยนะคะ ก็จะมีทั้งระดับ 0% ตัว 0% เนี่ยนะคะมันเป็นสิ่งที่เขา ไม่มีส่วนได้ไม่มีส่วนเสียกับเรานะคะแล้วก็ มันไม่ได้เกี่ยวข้องอะไรกันแล้วก็ไม่ได้รับผลประโยชน์อะไรด้วยไม่ได้ส่งเสริมกันไม่ได้ให้อะไรกันเลยและไม่ได้มีผลประโยชน์หรือกำไรอะไรเกิดขึ้น กับทั้งเราและก็เขา ในลักษณะอย่างนี้คือ 0% ที่ไม่มีอะไรเกิดนะคะ ระดับตัวที่2คือ 15 15 คือ 50 50 การที่เราจะได้รับความรู้อะไรจากใคร นะหรือเขาจะถ่ายทอดความรู้อะไรอย่างไรที่เกี่ยวข้องกับธุรกิจหน้าที่การงานการศึกษา การวิจัยการค้นคว้าหรือการทำนวัตกรรมอะไรก็แล้วแต่ที่เป็นโครงสร้างในเรื่องของงาน นะคะก็จะอยู่ที่ 50 50% ถ้า 50 50% นั่นหมายความว่าเขาต้องได้รับผลประโยชน์ด้วย และเราก็ต้อง ได้รับผลประโยชน์ด้วยต่างคนต่างได้รับผลประโยชน์ 50 50% ซึ่งผลประโยชน์นี้นะคะอาจจะเป็นทั้งนามธรรมหรือรูปธรรมหรือวัตถุสิ่งของหรืออะไรก็ได้นะคะ ที่ทั้งสองฝ่ายจะต้องได้รับผลประโยชน์ร่วมกันถ้าไม่อย่างนั้นก็จะไม่มีฝ่ายหนึ่งที่จะเป็นผู้มอบหรือเป็นผู้รับหรือเป็นผู้ให้ใดๆนะคะ อันนี้ก็จะเป็น ในลักษณะตัวที่2และลักษณะตัวที่3เนี่ยนะคะก็จะเป็นในลักษณะของ 100% หรือ 99.99% อาจจะไม่ได้มีผลประโยชน์อะไรกันแต่การให้ความรู้การเปิดเผยองค์ความรู้การให้ข้อเท็จจริงหรือการให้สิ่งที่มีค่าเป็นแนวทางเป็นหลักการเป็นการพัฒนาการ หรือชี้แนะเหตุผลหรือชี้แนะ ทางแห่งการพัฒนาการปรับหรือที่มันมีประโยชน์ต่อเราเลยเนี่ยนะคะ ถ้าบุคคลนั้นน่ะไม่มีจิตเป็นกัลยาณมิตร หรือไม่มีความคุ้นเคยกันมาแต่เดิม และก็ไม่เป็นกัลยาณมิตรกันที่มีการนับถือกันอะไรกันเนี่ยนะคะ ก็ไม่สามารถที่จะให้ได้ ดังนั้นผู้ที่ถ่ายทอดความรู้ให้หลักการให้ผลโดยปราศจากประโยชน์ ปราศจากผลประโยชน์นะคะ ให้ด้วยความเคารพ ให้ด้วยความรักความเมตตา ให้ด้วยความสงสาร แล้วก็ให้ด้วยกันไม่หวังผลตอบแทน สิ่งเหล่านี้เป็นในลักษณะของกัลยาณมิตรที่ให้กันแบบ 100% ในลักษณะเช่นนี้นะคะ ดังนั้นก็จะมีทั้ง 0% 50 50% และ 100 100% นะคะ ก็จะทำให้เราเห็นถึงระดับเลเวลต่างๆว่าการที่เราจะได้อะไรมานั้นนะ มัน ถ้าไม่เสียผลประโยชน์หรือไม่ให้ผลประโยชน์กับใคร ใครเขาจะให้แนวทางเรา ใครเขาจะให้แนวคิดเรา ใครเขาจะทำอะไรให้กับเราได้ เป็นไปไม่ได้เลยนะคะ ในลักษณะเช่นนี้ แต่ผู้ที่ให้โดยไม่ได้หวังผลตอบแทนนั้นคือต้องเป็นกัลยาณมิตร หรือต้องมีจิตเป็นกัลยาณมิตรจริงๆ จึงสามารถที่จะสร้างสรรค์ประโยชน์หรือให้ประโยชน์ได้โดยไม่หวังผลตอบแทน แต่อีกกลุ่มหนึ่งก็คือ 0% ก็คือไม่ได้ประโยชน์อะไรด้วย นะคะ ไม่ได้แล้วก็ไม่เสียอะไร แล้วก็จะไม่ให้อะไร จะไม่ follow จะไม่แสดงความยินดีอะไรกับเราเลยนะคะ เพราะคนกลุ่มนี้เนี่ยเขาไม่ได้มีผลอะไร เราไม่ได้มีผลประโยชน์อะไรกับชีวิตเขา และเขาก็ไม่ได้มีผลประโยชน์อะไรกับชีวิตของเรา ดังนั้น 3 ขั้นบันไดของการเรียนรู้มนุษย์นะคะ เชิงปฏิบัติการ และระบบมนุษย์ตามความคิดของการได้มาซึ่งผลประโยชน์ แล้วก็ทั้งเป็นผู้รับและเป็นผู้ให้นี้ต้องศึกษาเรื่องนี้และต้องเข้าใจชัดในเรื่องเหล่านี้หลักการขั้น 3 บันไดของชีวิตนะคะ จากอาจารย์ดร. yasothara สิริภาประภากรค่ะ จากประสบการณ์ตรงนะคะ เผื่อว่าทริปนี้จะมีความรู้กับทุกๆท่านสามารถนำไปปรับใช้ในการมองมนุษย์ได้นะคะ จะมองมนุษย์เป็นระดับเดียวกันไม่ได้เลยนะคะ เราจะมองว่าเวลาเราให้ประโยชน์แล้วคนนี้ควรจะต้องทำอย่างไรกับเรา หรือเวลาเราต้องการแนวทางที่แท้จริง คนกลุ่มไหนจะให้ประโยชน์อะไรกับเรา แล้วเขาจะให้ประโยชน์เราได้ประมาณสักเท่าใด และคนกลุ่มใดเลยที่ไม่เห็นว่าเราดี และเห็นว่าเราทั้งดีและไม่ดีเนี่ย ไม่ได้มีผลอะไรกับเราเลย และเราก็ไม่ได้มีผลอะไรกับเขาเลย เราจะต้องมาเรียนรู้เชิงโครงสร้าง 3 ระดับขั้นบันไดของชีวิตมนุษย์นะคะ กราบขอบคุณกราบสวัสดีค่ะ